สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีชาวแคคตัสนะคะ วันนี้ก็จะชวนเพื่อนๆมา มาช่วยกันผสมเกสร <laughs> ดอกแอตโตไฟตัมวันนี้รู้สึกจะบาน บานได้ประมาณสองถาดนะคะ ก็มีสวยบ้างไม่สวยบ้างนะคะ มี ก็มีหน้าตาประมาณนี้ค่ะ พอดูได้อยู่มี มีวี มี มีกิกโกะ แล้วก็มีพวกห้าผูแทรกนะคะ เวลาผสมเกสรก็ง่ายๆ ผสมไม่ยากเลยนะคะสำหรับเกสรแอตโต แล้วเวลาที่เรา ผสมเกสรเราก็ มีอุปกรณ์ทำมาหากินนะคะ ซึ่งก็เป็นของสะสมสำหรับที่นี่ก็คือฟอร์เซป <laughs> ที่เรียกว่าของสะสมเพราะว่าหายบ่อยมากนะคะ ซื้อมาเสร็จบางทีใช้เสร็จก็ไม่รู้วางไว้ตรงไหนก็ซื้อบ่อยซื้อบ่อย ก็กลายเป็นของสะสมไปเลยนะคะ เรามีฟอร์เซปแล้วเราก็สามารถผสมได้เลยนะคะ แล้วเวลาผสม เราก็อาจจะเลือกหน่อยนะคะ เลือกพ่อแม่ที่หน้าตาดี หน้าตาสวย อาจจะเป็นวี วีหนา วีเว้า หรือจะเป็น ที่ไม้มีทรงหน่อย แล้วแต่ว่าเราอยากจะทำไม้แบบไหนนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือว่า เขาบานตรงกันไหม อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ การที่เราจะบังคับให้เขาบานตรงกันนั้นอ่ะ มันยากมากเลย เพราะฉะนั้นเวลาผสมเกสรเราก็ เลือก เลือกเอาว่า ต้นไหนที่มันสวยที่สุดในล็อตนั้นแหละ อ่า ก็เอาเกสรจากต้นนั้นแหละเป็นตัวจ่ายเกสรในการผสม อ่า กับต้นแม่ตัวอื่นๆนะคะ เดี๋ยว เรามาลองดูวิธีการผสมเลยนะคะ แบบง่ายๆเลยนะคะ อ่า เราก็จะได้เกสรมาแล้วนะคะ จากต้นเกสรตัวผู้ เราก็จะมาป้าย ป้ายกับเกสรตัวเมียที่อยู่ตรงกลางเนี่ยค่ะ ตรงตรงกลางที่ชูๆขึ้นมาเนี่ยค่ะ เราก็จะป้าย ป้าย ป้ายเลย เราก็จะป้ายอย่างเงี้ย คือนิดนิดเดียวก็ได้ บางคนก็อาจจะถ้ามีฟอร์เซปดีๆนะคะ ก็อาจจะใช้ฟอร์เซปแหลมๆอะ เอาเกสรไปวางเลยนะคะ แต่อันนี้เราเรา ฟอร์เซปเราไม่ค่อยมาตรฐาน เราก็จะใช้วิธีป้ายอย่างนี้ ป้ายให้ละอองเกสรเขาไปโดน นี่ก็ใช้ได้แล้ว อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ นี่ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าน่า เราก็ป้าย ป้ายไป เคลียร์เคลียร์เคลียร์อย่างเงี้ย อืม เคลียร์ไป เคลียร์ไปเรื่อยๆ เคลียร์ไปเรื่อยๆ ต้นไหนที่เราอยากได้ อ่า เราก็ไป ป้าย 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 นี่ ทำอย่างนี้ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเกสรจากแม่ที่เป็นต้นวีเอ้ยพ่อวีนะคะอ่า นี่อ่ะดูชัดๆอ่ะตรงนี้แล้วก็ป้าย เห็นไหมคะเอ เอง่ายมาก ปึ๊บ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  ป้ายปึ๊บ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  นี่แค่นี้ นี่ปึ๊บปึ๊บ นี่ป้ายไป กับป้าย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  การผสมเกสรก็จะมีประมาณนี้ค่ะง่ายๆไม่ยุ่งยากอะไรก็แค่เอาเกสรมาแล้วก็มาแตะแตะแตะ แล้วทีนี้ หลายคนหรือบางคนก็อาจจะสงสัยว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า เราผสมติดหรือไม่ติด มีวิธีการดูไหมก็มีวิธีการสังเกตง่ายๆนะคะ คือ จากที่ที่เคยผสมมานะคะก็สังเกตจากที่เคยผสม ว่าเวลาที่มันติดแล้วมันจะมีลักษณะยังไงก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราผสมติดอ่ะ มันจะมีก้านดอกตรงนี้เขาจะป่องๆขึ้นมานะคะนี่ เขาจะป่องเขาจะอ้วนขึ้นจากปกติที่เขาเป็นก้านแบบก้านเรียบๆผอมๆนะคะแต่ถ้าเกิดผสมติดแล้วอ่ะ เขาจะป่องขึ้นมา อันนี้ก็เหมือนกันนะคะอันนี้อันนี้เขาป่องขึ้นมาอันนี้เป็นดอก อาคาบาน่านะคะนี่ อันนี้เขาจะป่องอันนี้ผสมได้ เมื่อวานนะคะเมื่อวานเขาก็จะเริ่มเห็นแล้วแหละ ถ้าผสมติดแล้วก็จะเริ่มป่องให้เราเห็นได้ชัดนะคะ แล้วผสมเสร็จแล้วแล้วเมื่อไหร่ ที่เราจะเก็บฝักได้นะคะมันก็มีวิธีการดู ซึ่ง <laughs> ซึ่งที่นี่ก็ไม่เคยจด จดว่ากี่วันถึงจะเก็บฝักเก็บเมล็ดได้นะคะ เราก็จะใช้วิธีการสังเกต สังเกตเอาว่า ช่วงไหนตอนไหนที่เราสามารถที่จะเก็บฝักหรือว่าฝักเขาสุกแล้ว มีวิธีการดูยังไงนะคะ ก็ดูง่ายๆเลยนะคะ ถ้า ถ้าแบบนี้นี่เอามือไปแตะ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  แล้วขั้ว ขั้วก็ยังเหนียวอยู่ยังแน่นยังไม่หลุด ก็แสดงว่าอันเนี้ย ยังไม่สุกยังไม่พร้อมไม่พร้อมที่จะเก็บนะคะ เหมือน เหมือนอย่างตัวนี้นะคะนี่ตัวนี้ อันนี้ฝักฝักเขาก็ล้มแล้วเนี่ยล้มเนี่ย เอามือไปแตะๆหน่อยนึง เขาก็จะหลุดออกมาแล้วนะคะเนี่ยตัวนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่าอ่าเห็นเห็น แต่ถ้าอย่างนี้ ก็คือว่า เนี่ย ฝักเขายังชี้ยังตั้งตรงอยู่นะคะก็คือยังไม่สุกยังไม่สามารถที่จะเก็บได้หรือ เราอาจจะมองดูว่าเขาอาจจะพอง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 หรือฝักเริ่มเหี่ยวเหี่ยวฟีบๆอันนี้ก็เริ่มเริ่มจะเก็บได้แล้วนะคะอันนี้ก็เริ่มได้แล้วเนี่ย ฝักเขาก็ล้มแล้วเนี่ยตัวนี้ ก็เริ่มเก็บได้แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นฝักที่เก็บเมื่อเช้านี้นะคะได้ ได้ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวก็จะไปแกะล้างแกะล้างแล้วค่อยมาเพาะ บางคนอาจจะถามว่าเมล็ดแอตโต ล้างเสร็จแล้วสามารถเพาะได้เลยได้ไหมเพาะได้ทันที ไหม ก็จากที่เคยทำมานะคะก็ เก็บ อ่าเก็บเสร็จก็ไปล้างและผึ่งให้แห้งนะคะ พอแห้งเสร็จเราสามารถเพาะเพาะได้ทันทีนะคะอัตราการงอกก็ ก็ถือว่างอกดีนะคะ ที่นี่เวลาเพาะก็ ก็ไม่ไม่เคยได้ พักเมล็ดไว้นานเป็นเดือนนะคะบางทีก็สี่ห้าวันบางทีก็สัปดาห์สองสัปดาห์แล้วก็เพาะ ก็ถือว่าอัตราการงอกใช้ได้เลยนะคะ ก็ไม่ได้จำเป็นว่าต้องพักพักไว้เหมือนเมล็ดบางชนิดที่เขาต้องพักไว้เป็น เป็นเดือนหรืออะไรก็ ก็แล้ว ก็แล้วแต่ชนิดนะคะ อืม แต่สำหรับแอตโตตรงนี้เราก็สามารถเพาะได้เลย เพาะเร็วเท่าไหร่ก็อัตราการงอกก็ยิ่งดีนะคะ อ่าสำหรับวันนี้การผสมเกสร ในแบบฉบับของแคคตัสเลาขวัญนะก็จะมีประมาณนี้แหละค่ะก็ ฝากเพื่อนๆติดตามเพจ แคคตัสเลาขวัญนะคะถ้าเป็น Facebook ก็จะเป็นแคคตัสไอเฮียต้นข้าวต้นหนามนะคะ ก็เดี๋ยวจะมี อ่ามีเนื้อหาสาระมีความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆในโอกาสหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิป ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะหรือไม่รอบหน้าเราอาจจะมีการ ชำหน่อยิมโน แล้วก็การวางใบของ ฮาโวเทีย ของพวกตระกูลฮาโวเทียก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วย ติดตามเป็นกำลังใจกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ ขอสวัสดีค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ